หน้าที่ของคณะกรรมการ
โอ้เดี๋ยวรอตอนแถลงดีกว่าครับเยอะหน้าที่ตั้งแต่คือมันดูตั้งแต่ต้นน้ำปลายน้ำใช้คำนี้คือดูตั้งแต่เรื่องของการวางโครงการในเรื่องของกรอบรายละเอียดทั้งแหล่งที่มาทั้งเรื่องของ แหล่งที่มางบประมาณทั้งเรื่องของ โครงสร้างกลไกที่จะใช้รวมถึงเรื่องของการติดตามตรวจสอบแล้วก็ประเมินผลสุดท้ายด้วยเพราะฉะนั้นเป็นคณะกรรมการที่จะอยู่ยาวจนกระทั่งภารกิจจบ ก็คืบหน้าอยู่ครับไม่มีอะไรทางหน่วยงานทางกรมบัญชีกลางก็ดำเนินการอยู่ไม่ได้มีปัญหาอะไร
มีการซาวเสียงไหมคะว่าความต้องการที่จะใช้
คือซาวเสียงในเบื้องต้นเนี่ยก็เข้าใจครับเพราะว่ากระแสสังคมมันมีส่วนหนึ่งแต่ว่าเรายืนยันว่ากลไกนี้เนี่ยจะเกิดความคล่องตัวกับพี่น้องข้าราชการ นะครับส่วนใครยังไม่เข้าเนี่ยก็เป็นสิทธิ์นะครับแต่อย่างไรก็ตามเราเชื่อว่าเมื่อองคาพยพทั้งหมดพร้อมทั้งเรื่องของกรมบัญชีกลางเองทั้งเรื่องของสถาบันการเงินเองเนี่ยพร้อมเนี่ยมันจะมีแพ็คเกจมันจะมีสกีมใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องข้าราชการถ้าเขาตัดสินใจจะเลือกเข้าตอนนั้นก็เป็นสิทธิ์ทำได้เหมือนกัน แต่ด้วยสภาพของการที่แบ่งจ่าย2ครั้งต่อเดือนเนี่ยมันเป็นประโยชน์ในเรื่องของความคล่องตัวและถ้าเมื่อสถาบันการเงิน สามารถคิด สามารถที่จะเสนอ ไอ้ financial instrument ใหม่ให้กับเขาได้เช่นเรื่องของการผ่อนจ่ายเดือนละ2ครั้งเนี่ยเมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นขึ้นเนี่ยแน่นอนประโยชน์มันเกิดกับพี่น้องข้าราชการ ผ่อนจ่ายกลายเป็นจากเดือนละครั้งเป็น2เดือนครั้ง สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือสถาบันการเงินก็มีความคล่องตัวในเรื่องของการเงินมากขึ้น2ก็คือพี่น้องข้าราชการเองเนี่ยแน่นอนภาระดอกเบี้ยโดยรวมเขาลดลงอย่างมหาศาล นะครับตรงนี้มันก็เข้าใจกันได้โดยหลักเศรษฐศาสตร์ปกติก็เป็นประโยชน์
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ